สวัสดีพี่น้องกันเมื่อสมุทุกคนวันนี้กับผมมาบอกกันน่าสนใจเก่า นี่น้ำใจกับจะมาตำฮงแล้วก็กินมงกับข้าวนะพี่น้องเนาะกับน้องมีนาสวัสดีน้องมีนา
สบายดี
ไก่ต้อมเลยกะ นี่แหละน้องมอสพี่น้องครับพี่น้องพร้อมแล้วแล้วเราไปเบิ่งเลยนะตำก่อนพี่น้องตำก่อน กินกินไปนี่เราก็เอาน้ำมะฮุงก่อนนะพี่น้องเนาะ ปอกก่อน
นี่นี่นี่
ปอกให้มันลายก่อนพี่น้อง นี่ก็ได้พอกินแล้วนะพี่น้องนี่หิวข้าวเลย บ่มีหยังพี่น้องบ่มีหยังมากมายนะตำเนาะ บ่มีหยังกินเยือนอาหารพี่น้องกะอาหารบ้านๆนี่แหละพี่น้อง ตำหุ่งกับบ่แม่นตำหุ่งกะ กะ หยังแกงหน่อไม้นี่แหละพี่น้อง มาพี่น้องเฮ็ดนำกันนี่ พอแล้วอ่ะ นะพี่น้องได้แล้วเลยได้ลายแล้วพี่น้อง
บ้าเดี๋ยวจะมันใจดิใจ
ไป
จะใส่พริกลายเด้อ เพชร
ตานี่กะไอ้ต้อมแล้วพี่น้องตำให้เชฟต้อม
สบายดีพี่น้อง
เชฟต้อมนี่แหละตำนะยกให้เชฟต้อมเลยพี่น้องคันปอกนี่ยกให้น้องสมใจพี่น้อง
น้องพี่น้องเนาะ บ้านน้องต้อมเขาเอิ้นว่าเป็นนัวคนไทยเอิ้นว่า เป็นรสเนาะพี่น้อง มา
นะพี่น้อง
มันเลิกเลยครับ
คันตำนี่ยกให้น้องต้อมคันว่าปอกยกให้น้องสมใจพี่น้อง
อู้ละเกลือ
ตำชีมือน้องน้องต้อมนะกินคือมือคือมือกระแสบอยู่
นี่พี่น้อง
โอ้
กระเทียม
ใส่โรดกับโรดอะไร
ใส่กระเทียมลงไปพี่น้อง
อยู่รุ่มบี
อืม
เดียว
แกะมันออกก่อน
เต็มหมด
นี่ออกเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่
นี่มา
ยังอันหนึ่ง
พ่อแล้วมาชูมาหุ่งนะ
พอแล้ว
ทีนี้มีพ่อไปเอาอีกน้อยๆนึง
ได้พอเลยเลยมิตู
ใช่ดีไหม
เด้
อิ่มบ่ลูก
อีมอีม
สามสี่คน
ค่อย
มีตูไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะยันบางคุงบ่พอพี่น้องก็เลยลาว่าเสียหายอีกน้ำใจว่าพอแล้ว
นี่พี่น้อง ตามกะ
ไอ้ต้ม
ละเอียดละ ละเอียดเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็มักสลีเนาะมันแห้งเลยเนาะ
ใส่น้ำปลาแดกของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ เบาบวงไป
ใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่มะนาวลงไปพี่น้อง ยังบ่ได้ใส่เลยพี่น้อง
งามเลย
อ่าใส่ความจิตจาดไปพี่น้องส้มและ กันส้มภาษาไทยเออภาษาไทยเอิ้นว่าจะเปรี้ยวเนาะพี่น้อง
เปรี้ยว
ภาษาลาวเอิ้นว่าส้ม
เสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง
คือเป็นตาแสบแท้
เอาเลย
เป็นตาแสบแมงลีน้ำจิ้มพี่น้อง
ลืมลืมพี่น้อง
ลืมใส่มักเลน
หมักเล่นเยอะ
ปาดปาดปาด
เออเว้ยลืมใส่มักเล่น
เล่นเลย
ปาดเลย
แหละ
<laughs> มีบ่เข้า
บิดกับข่าวอีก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 พี่น้อง
มักเล่นนางเหนียวพี่น้องไปเรียนไปเรียนนางเหนียวมาที่ใช่พี่น้อง มีดปาดยังบ่เข้าอีกพี่น้อง มักเล่นกันยังนางเหนียวอีกได้
โอ้ย ตายแล้วกัน
สักลายนางเหนียว
เป็นอมตะอีก <laughs> คือมาตะมักว่าอมตะอมตะ
เออแม่ไม่ตู้
อ่านี่เสร็จสิ้นแล้ว
ใส่มักเล่นลงไปแล้วก็ยั่วยั่วยั่วพี่น้อง คาลนคาลนนั่นแหละ
อันนี้คือมะนาวเขาก็บีบใส่ที่
อ่า
พอแล้วบี
โอเคแล้ว
มันสุกเกินจะเนาะ
อันนี้ก็เอาออกเลยนะ
ตัดไปตอนตำแล้วแล้วแหละ
นี่งามเลย
คือบ่ตัดไปตอนตำแล้ว
ใส่มังหงลงไปเนาะ
แมนมะละกอ
พี่นาง ตัดใส่ตอนตำ
ใส่มะละกอลงไป
วันนี้แล้วก็ตำแล้วนี่พี่น้อง
แม่ โอ้ยคุยกันยาก
ตาแซ่บไว้ตำตำเนาะ
นะพี่น้องซิมกันซิมกัน
มาลองมาชิมกันพี่น้อง
อืมให้ตอมมาปากไอ้ตอมมาซิม
อะไรมือขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง อืม
ใช่ปะ
เผ็ด
เบิกนี่ตาน้องสนใจได้พี่น้อง
อืมผัดมาเลย
มาเด้อพี่น้องขออยากขออยากเอามือเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง
เหลี่ยมนะ อืมเป็นได้ได้
แซ่บพี่น้องเผ็ดนิดนึง ใช่แล้ว นี่พี่น้องถอกเลย มันชิหมวยอีกหน่อยนึงพี่น้อง นะพี่น้องไปพี่น้องกินกับข้าวไป มาพี่น้องกินกันพี่น้องแจมกัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาได้พี่น้องมันตำหงให้หน่อยนึง
มาเสียงดัง ยิงปืนใส่หน้า
มาเด้อพี่น้องแจมกันตำหงกับข้าว
เด้อ
กินตำบักหุ่งกับข้าวเด้อ
เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ นี่พี่น้องเห็นอยู่บ่
แซ่บเด้อพี่น้อง
อนุญาตเลย แซ่บแซ่บแซ่บบ่เลยพี่น้อง นี่แหละ
มันมีปลาแกบเลยพี่น้อง
อืม
อืม ข้างกล่องลืมมาไปเนาะลืมมาไปเนาะ
เดี๋ยวไปลองทำ ง่ายๆ มาม่าเท่านั้น ขณะที่ฉันกำลังโซ้ยข้าวอยู่เพลินๆนั่นเอง ก็มีเสียงเบาๆดังมาจากด้านหลัง
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ช่วยซื้อบราวนี่หน่อยได้ไหมคะ
หัวแดง
รับบราวนี่ไหมคะ
เรือไก่
บุมีผักยังเนาะ
อร่อยนะคะ ถ้าขายได้หมดนี่หนูจะได้กลับบ้านแล้วบราวนี่ไหมคะ อร่อยนะคะ ร้อยเดียวค่ะ
อืม
เด็กผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกับฉันตัวเล็กๆท่าทางบอบบาง เดินมาขายขนมที่โต๊ะของฉัน
เผ็ดเนาะ เผ็ดเนาะแต่เผ็ดน้อยเดียวนึงเผ็ดเลย
ประหลาดจริงๆเลย ดึกดื่นเที่ยงคืนมาเดินขายขนมไม่กลับบ้านกลับช่อง นักเรียนปลอมแน่ๆเลย ทำเป็นใส่ชุดนักเรียนเพื่อให้คนสงสาร สร้างสตอรี่ว่าต้องทำงานขายของหาเงินเรียนหนังสือ ฉันรู้ทันหรอกน่าชะ ช่วยซื้อบราวนี่หน่อยได้ไหมคะ ถ้าขายหมด
เอาได้
ก็จะได้กลับบ้านแล้ว
โอ้แซ่บเลยพี่น้อง
น่าเห็นใจจังเลย ต้องมาขายของเพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียนใช่ไหมลูก นี่กุ้ยช่ายหัดดูน้องเป็นตัวอย่างนะ
มักเล่นมัน
ความภาคเพียรขยันขันแข็ง เอามามาเดี๋ยวน้าเหมาให้เอง
มาเลยพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันนี่
ฮะเดี๋ยวค่ะพ่อ เออหนูไม่ชอบกินบราวนี่นะคะ ไม่อยากกินอะ
วันก่อนยังซื้อกินอยู่นี่นา เอานาน้องเขาเอามาหนูมาเหมาหมดเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยพ่อฉันทึมบ้าโดนเขาหลอก
เริ่มมาเสียงนะ
เออขอบคุณนะคะหนูจะได้กลับบ้านแล้ว ขอบคุณน้ามากๆเลยนะคะ
อืมโอ้นี่นี่พี่น้อง
เฮ้ย จริงเลยกับพ่อฉันเนี่ยโดนคนอื่นเขาหลอก
บ้า
อาจจะบแจ้งแล้วนะพี่น้องเพราะน้องมอส
เอาง่ายๆทึมชะมัดเลย อะนั่นไงล่ะ รถตู้ขนเด็ก อย่างที่คิดไว้เลยอะมากันเป็นขบวนการ คนขับรถคนนั้นก็น่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งสินะ หน้าตาพิลึกชวนดูหน้าขนลุกแท้ แต่นั่นมองมาทางฉันแล้วก็ยิ้มแปลกๆสยองสุดๆ
เบิ่งคือจอยังเลยวะ
อืมแซ่บเลยพี่น้อง เผ็ด
เด็กลีน
เผ็ดทุกคน
เป็ดแต่แสบ
เผ็ดแตก
เออ เนาะแสบเนาะ
เอ๊ะงั้นเดี๋ยวพ่อใส่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ
ตอนแรกก็กะจะนอนเลยแต่ไปไปมาๆฉันนอนเล่นโทรศัพท์จนดึกก่อนหน้านี้ฉันกินข้าวก็ยังไม่ค่อยจะหิวสักเท่าไหร่
หน้าหนาวร้อนๆอยู่อากาศนะพี่น้อง
ใจก็นึกถึงบราวนี่ที่อยู่ในตู้เย็น ถ้ากินซะตอนนี้หนังท้องจะได้ตึงเปรี้ยแล้วก็หลับสบาย ว้าว อะไรเนี่ยจะตีสองแล้วเหรอเผลอแป๊บเดียวเองไม่น่าล่ะถึงได้หิว
ลองดูลอง
อร่อยนะ บอกแม่ว่าจะรสชาตินี้ นาดนี้เลยนะเนี่ย ขอเหมาทั้งแป้งเลยก็แล้วกัน
น่ะตำหงพี่น้อง
ย่อยย่อยย่อย
ลายมาพี่น้อง
ไหนว่าไม่กินไงขนมน่ะ
เขาไปกินน้ำมาแล้ว ไก่หนึ่งบุยานเลยพี่น้องคนนี่
เอ้าเป็นไรน่ะ
ไก่ของน้องต่ำมาเข่ามาต่อเลย
ด้วยความตกใจขนมบราวนี่ติดคอ
หลอดมาแล้ว
ออกหน้ามืดแล้ว
นี่นะเย็นๆแล้ว
ลง
ดอกไม้จะกินน้ำ
อืม หยุดอยู่
มาโจ
นั่นแหละ
จมน้ำตกจมน้ำเฮีย
เนี่ย นี่มันรถตู้ฉันโดนลักพาตัวเหรอเนี่ยแล้วนี่เธอ
แล้วก็พี่น้อง
คนที่ขายบราวนี่นี่นะ
อ่ะพี่น้องสำหรับที่น้ำใจตามมุงกับกินมุงกับก็ลาไปก่อน
เพชรแอน ตาตาชัวเลย
ถ้าเป็นกับนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องปุริ Channel สำหรับคลิปนี้น้ำใจก็ลาไปก่อน
มาแล้วพี่น้อง
เป็นยังไง สวัสดีนะสวัสดี
สบายดีสบายดี
นาง